ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
ตำนานผีสาวฮานาโกะ ผีในห้องน้ำ เริ่มต้นเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่งก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ ฮานาโกะ กลับบ้านกันดีกว่า เลิกโรงเรียนแล้ว เธอกลับไปก่อนเถอะจ้ายูมิ ฉันมีการบ้านยังทำค้างไว้อยู่ อยากจะทำให้เสร็จก่อนกลับบ้าน เพราะว่างานบ้านยังเหลืออยู่ที่บ้านอีกเยอะแยะ กลับไปฉันไม่อยากยุ่งกับการบ้านอีก แต่พรุ่งนี้ก็วันหยุดนะฮานาโกะ เอาไว้ทำพรุ่งนี้ก็ได้นี่นา ที่บ้านฉันน่ะมีงานมากมายเลยจ้ะยูมิ ฉันอยากทำการบ้านให้เสร็จทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เอางั้นเหรอ เธออยู่คนเดียวได้นะ เพื่อนๆเขากลับกันหมดแล้วนะฮานาโกะ อยู่ได้สิ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันรู้สึกว่าห้องเรียนของเราอ่ะ มันสกปรกมากเลย ทำความสะอาดห้องเรียนเสร็จแล้ว ฉันถึงจะกลับนะจ๊ะ เธอนี่เป็นเด็กดีจังเลยนะฮานาโกะ โอเค อย่างนั้นฉันกลับก่อนแล้วนะจ๊ะ เจอกันวันเปิดเทอมนะ ได้จ้า บ๊ายบายนะจ๊ะยูมิ โอเคนะจ๊ะ ฮานาโกะซัง ไม่ได้กลับบ้านในวันเลิกโรงเรียน แต่เธออยู่ทำการบ้านที่โรงเรียนต่อ จนเสร็จ แล้วเกิดอาการปวดท้อง อยากจะเข้าในห้องน้ำ จึงเดินขึ้นไปที่ชั้น 4 และเลือกห้องน้ำห้องที่ 3 โดยที่ไม่รู้ว่าห้องน้ำห้องนั้นมันเสีย ฮานาโกะเข้าไปในห้องน้ำ หลังจัดการธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว ก็พบว่าห้องน้ำเปิดไม่ได้ โอ้ ทำไมประตูเปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ ช่วยด้วย ฮานาโกะอยู่ในนี้ ฉันออกไม่ได้ ช่วยด้วย ทำยังไงดี ทุกคนกลับบ้านกันไปหมดแล้วแน่เลยอ่ะ เพราะมันเป็นวันปิดเทอมแล้ว ช่วยด้วย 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 ใครอยู่ข้างนอก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮานาโกะถูกขังอยู่ในนี้ ทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย ป่านนี้ทุกคนก็กลับหมดแล้ว มันมืดด้วย ทำยังไงดีล่ะ จะมีใครรู้ไหม ว่าฮานาโกะอยู่ในห้องน้ำ ช่วยด้วย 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 ช่วยฮานาโกะด้วย นับแต่วันนั้น ฮานาโกะก็ถูกขังอยู่ในห้องน้ำ เด็กสาวรู้สึกหิวมาก ในห้องน้ำไม่มีอะไรให้กินเลยนอกจากแมลงสกปรก พวกแมลงสาบ และแมลงต่างๆ เธอจำต้องกินมันเข้าไปเพื่อประทังชีวิต ไม่มีใครสงสัยสักคน ว่าฮานาโกะได้ติดอยู่ในห้องน้ำเพียงลำพังมาเป็นเวลาหลายวัน พ่อแม่ของเธอออกตามหา แต่ก็ไร้ร่องรอย ทุกคนคิดว่าฮานาโกะอาจจะถูกฆาตกรรม หรือพลัดหลงไปไหนสักแห่งหนึ่ง ฮานาโกะติดอยู่ในนั้นหลายวัน เธอหิวมาก แมลงต่างๆในห้องน้ำไม่สามารถประทังชีวิตของเธอได้อีกต่อไป เธอได้เสียชีวิตลงไปในห้องน้ำห้องที่3ชั้น4 กว่าที่ทุกคนจะมาพบ ฮานาโกะก็เหลือแต่ร่างที่ไร้วิญญาณ วิญญาณของฮานาโกะได้สิงสถิตอยู่ในห้องน้ำ ใครที่เข้าไปในห้องน้ำห้องที่3ชั้น4 ต่างก็พูดถึงความเฮี้ยนของฮานาโกะ ดังนั้น เมื่อมีใครเข้าไปในห้องน้ำแถวนั้น เคาะประตู3ครั้งแล้วถามว่า ก๊อก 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 มีใครอยู่ในห้องน้ำไหม ฮานาโกะอยู่ในห้องน้ำไหม ก็จะมีเสียงตอบกลับมาว่า อยู่จ้า ว้าย ผี ผีฮานาโกะจริงๆด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันโดนผีฮานาโกะหลอก <laughs> ฉันอยู่ในห้องน้ำด้วยความสงบสุขมาช้านาน แต่พวกเธอเอง ที่ชอบมารบกวนความสงบสุขของฉัน อย่าให้ฉันโมโห จนหาตัวตายตัวแทนมาอยู่ในห้องน้ำห้องนี้เชียวนะ <laughs>